สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมากรีดตกแต่ง บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับแต่ต้นนี้ ที่ ลงคลิปตอนเปลี่ยนกระถางไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแตก ก้านขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นใบจริงแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็เลยจะมากรีด ตกแต่ง ยอดก้านนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราไม่กรีดมันก็จะยาวไปอีกนะครับ ต้นนี้ก็ ถือว่าสวยที่สุดแล้วนะ ในสไตล์ผมนะครับ ผมคิดว่าสวยแล้วนะครับ ของท่านอื่นก็ อาจจะสวยกว่าผมนะ แต่อันนี้ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นครูเลยนะครับ ต้นแรกๆนะที่เริ่มทำบอนไซมะพร้าวสำหรับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยครับ ฟอร์มต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้น แคระ นะ ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนะ ก็ดูจาก ใบก็แตก ก้านยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ แต่นี้ก็จะมีแมลงมารบกวนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกรีดตกแต่งกันเลยจาก แต่ง ก้านตัวนี้ก่อน ค่อยๆลง ปลายมีดนะครับ ลงหนักไปจะไปโดนต้นข้างใน ก็ จับตรงโคนนะครับกระดัดให้มันโค้งงอ ต่อไปก็จะเป็นก้านนี้นะครับ ต้องจับตรงนี้ไว้นะครับถ้าเราดัดเลยเนี่ยหัก ไปก็จะกรีด ตัวนี้นะครับ ลงมา อยู่ด้านในเราก็ต้องระมัดระวัง สองฝั่ง ก็ดึงลงมานะครับดึงลงมาตัด กระดัดลงไป ไปก็จะเป็น เนี่ยตัวนี้นะครับ ก้านที่อยู่กับยอดนะเราก็ต้องกรีด นี่ครับไปก้านนี้นะครับ ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ กรีด มา กรีดสองด้านนะครับ ตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะเป็น ยอดอ่อน ไม่ระวังเนี่ยหักนะครับ กรีดลงไป แล้วก็ดึงลงมานะครับ ดึงลงมา ดัด ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ให้เขาช่วยประคองยอดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเขาแทง ก้านใหม่ขึ้นมานะแล้วก็กรีดต่อ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ จะร้อนไม่ได้นะครับสำหรับบอนไซ นะครับ ได้ประมาณนี้ ก็ต้องระมัดระวังตัวนี้นะครับ เป็นยอดอ่อน นะ รดน้ำแรงหรือ มือไปโดนเนี่ยหักนะครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ